ตลาดเขาปิดจังหมดไหม
มาจาก
ตกลงว่าจะไปไหนก่อน
กราบสวัสดี
เอ้า เดี๋ยว เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะจ๊ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้เฮากะมาล่องเมืองมุกดาหารพี่น้อง มาเที่ยวมุกดาหาร มา โอ้ ไปหลายหม่องแฮง คือดีจังเลย <laughs> บ่เห็นหน้า ตอนนี้ก็อยู่ในเส้น อยู่ในถนนนี่แหละ มาแต่ธนาคารพี่น้อง แล้วก็สิไปช็อปทูต่อ แล้วก็สิไปโรบินสันต่อนะจ๊ะ
เอามาเลย
แม่ป้านี่ก็ออกมาแบบน่ารัก
นั่น
มากับสมาชิก ใส่มีสมาชิกผู้ใดแน่มามื้อนี้
สวัสดีค่ะ
เออ <laughs> เอามีเดอะแก๊งมื้อนี้
วันนี้พบกับรายการผิงพาล่อง
<laughs> ล่องอีหลีพี่น้องเอ้ย เพิ่งจะมาฮอดแบบฟ้าวมา บ่าย 3 ครึ่งแล้วบ่ทันได้หยังอยู่
ซุบหน้าซุบหลังมา
เออ ย้อน GPS นี่แหละว่าติ
GPS ตั๋ว
GPS ตั๋วอีหลี เอาล่ะ เดี๋ยวไปฮอดโรบินสันจั่งว่ากันพี่น้อง อุ้ย สามแล้ว ตีนผี ตีนผี ว้าว ไปแล้วพี่น้องเอ้ย มุกดาหารก็แค่ปากซอย
แต่ว่าหม่องมันไกลก็ย้อนหม่องหา
เออ จริงๆ มันก็จุดจึงดังนี่แหละ แต่ว่ามันอ้อมโลกย้อนหยัง ย้อน GPS สถานีต่อไปก็คืออิหยังก่อนละเนี่ย
ให้เปิดอัน GPS อยู่
บ่ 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 บ่
โรบินสันตรงไปเลยจ้า
เออ มันก็สิมีป้ายเมืองเกิงอยู่ดอก โรบินสันยังไงก็ได้ เลย อิหยังก็ว่าศูนย์ โอ้ ไฟแดง โอเค ไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ว่าโรบินสันมันก็สิออกไปทางพุ้นเนาะแม่นเนาะ
แม่น ตรงไปเลย
ไปเลยจ้า
ไปเลย ไปใหญ่
จังได๋ก็สิไปสอดนครพนม ไปงานธาตุ ไปก่อน
ไปก่อน
แต่ว่าก่อนที่สอดนครพนมนี่ต้องไปตามล่าหาหัวปลาคังมาก่อน
เออ ย่าบอกว่าต้องได้หัวปลาคังกับน้ำจิ้มสุภวรรณ
น้ำจิ้มสุภวรรณ
น้ำจิ้มสุภวรรณ น้ำจิ้มสุกี้พี่น้อง แต่ว่าในแมคโครมีบ่วะ
บ่รู้เหมือนกัน
ส่วนมากมันสิเป็นร้านขายของจีนๆ จักหน่อยนะเฮ้ย
เขาก็กินมา
เออ ธรรมดา ของแซ่บ
ถ้าเกิดได้ยินเทื่อแรกนี่ล่ะ ส่วนมากก็กินแต่อีหยังก่อน
น้ำจิ้มสุภวรรณ ปันไทยเอ้ย คุณพัฒน์เอ้ย อย่างกับครัวนภัสเหรอ ป้าดลอย
ไฟแดงจ้า
ไฟแดงจ้า ไฟแดงเลี้ยวซ้าย
เออ รถเธออีหลีเนาะ ถ้าบ่ขี่บ่เย็น ถ้าบ่เดินน่ะ
ถ้าบ่เดินก็บ่เย็น
บ่เย็น
ก็ยังว่าแอร์บ่ทันซ่อมก็ยังว่า
หมุนกล้องยังไงอะเธอ
ไหน มันหมุนไม่ได้ มันต้องสต็อปไว้ก่อน
สต็อปตรงนี้
เออ
เปิดเสียง
มาแล้ว
อะไรวะ
เห็นป้ายแล้ว
พี่น้อง มันเป็น MG เด้อ โรบินสัน ช็อปทู ช็อปทู ก็อาจจะเอาแค่ ในกระเป๋าไม่ถือไปแล้วขี้เกียจถือ
แต่เงินนั่นนะไปกันว่า
แต่เงินก็ยากอยู่ใส่แล้วเงิน
ฉันเกือบว่ะเอาอีเดี๋ยวธนาคาร เกือบว่ะ
ธนาคารเนี่ย
โฮมวันโฮมวันมันสีม่วงนะ
ธนาคารนั้น ซึ่งเห็นว่าตีม่วงห้องบ้านนี่ฉันเกือบว่ะ
นี่บอ สี
เอาเห็นม่วงก็
ตั้งเขาเลย
แมนแมนนี่ล่ะเลี้ยวเข้าไปเลยจ้า
ตะกี้ขี่รถมาก็อีการก็ อีกรอบนึงมาก็อีออย
อย่าเอิ้นเพื่อนว่าอี
อ๋อโทษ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 กับเพื่อนการจะน่า
เดี๋ยวมันสิเป็นดราม่า
เออว่าบ่มวนอีกว่าตี
เออ
จอดใกล้ๆได้ยังค่ะงาน
นี่เจ้า ก็เดินไปใส่
เดี๋ยวมันบังไอ้ลูกศรมันบังมัน
เอา
ถ้าต้องจอดใกล้ๆประตู
ประตูต้องขุดกับพี่นี่กับประตูหลัง
เอาบ่ เออ
ประตูมันก็มีหลายทาง
ที่จอดรถสำหรับอ๋อผู้ใช้รถเข็นได้อยู่ โควิดด้วยน้ำมันมีได้กินได้อยู่น้ำห้องนี้ เนี่ยเราในตีนเนี่ย
เอาเลยหนึ่งสองแค่
มาพี่น้องมาเนี่ยเอาถ่ายรูปวิดีโอเอาถ่ายรูปบ่
วิดีโอ ถ่ายวิดีโอ
วิดีโอถ้าสิปฏิบัติการตามล่าหาหัวปลาคังนะคะเขาให้รถในวงเวียนไปก่อนนะหนู ปฏิบัติการตามล่าหาหัวปลาคังให้ญาญ่านะคะ ออกจากรถบินสันมาเหรอพี่น้อง อันนี้ก็มาตาม GPS นะคะ
โรบินสันเมื่อกี้ค่ะ อันค่าแต่เรา
เออ
บ่ได้ไทย
บ่ได้ทาย บ่เป็นอย่าง ไปสอบปิ้งมาเป็นคนรวยเลย
ที่ได้ใส่
แต่ก็สิมีแต่ก็สิมีรูปให้เบิ่งอยู่ดอกเนาะ
เออใส่พ่อยค่ะใส่พ่อย เออก็ได้ก็ลองรูปให้เบิ่ง ส่วนตอนนี้5:20แล้วนะคะ
หัวปลาคังยังไม่ได้เลยค่ะ
หัวปลาคังยังบ่ได้เด้อแม่เอ้ย ตายบ่บาดเลย
น้ำจิ้มยังก่อ
น้ำจิ้มสุภาวัน
ตายแล้ว
หันหน้ามาก็ได้หันหน้ามาก็ได้เอาล่ะพี่น้องปฏิบัติตาม ปาตามหาเนี่ยก็หัวปลาคัง
หัวปลาคังให้ยาย่า
ให้ยาย่านะ
แล้วก็น้ำจิ้มสุภวรรณ
สุภวรรณให้ยาย่าพี่น้องเอ้ย เจ้าว่าอันนี้บ่โรงพยาบาลบ่แม่น
บ่มี
บ่แม่นหรอกเนาะ
โรงแรม
โรงแรม คือโรงพยาบาลแท้
บางที่โรงแรมมีโรงพยาบาลก็คือโรงพยาบาลมีโรงแรมก็คือเลย
กัก แมนควม เอ๊ะบ่ขุนทางไว้แถวนี้พี่น้อง
GPS ก็คือบ่ปาก
ผ้าอ่อมใส่อีกเนาะ
พี่ GPS คือเงียบว่ะ
ซิริซิริทำไมไม่
หรือว่าเขาถ่ายวิดีโอมันก็เลยเงียบ เกี่ยวบ่
ไม่รู้เหมือนกันนะ
มันสิทะลุใส่น้อยเนาะ มีของสื่อเยอะแยะเลย
มาถึงแล้วนะคะ
ไอติมแล้วอยากอีกนะไอติม
เรามาถึงแล้ว
หัวปลาคังจะกินบ่
ข้างหลังเป็นหอแก้วนะคะ
หัวปลาคัง
กินบ่เป็น
นี่มองจอดเลย
เอาค่ะ
หรือไปจอดแถวนี้หรือก็ไปจอด
ต้องจอดข้างนอกกันนะเพราะว่าเบิ่งทรงแล้ว
แถวนั้นมันคนเขาคนออกอยู่เนาะ
นี่คือตลาด
ห้าหมุกกับกินอย่างหมูย่อบ่
แม่แล้วหมูยอแม่นิน
แม่กูกันหลายเอียง
โอ้นี่เลย มองจอด
ไปอินห้ามีหมองจอด
เอ้ย
ถามว่ามีกระวนกลับมาหมองจอด
แต่สิได้ย่างไกลในจักหน่อย
อันนี้เอา
นี่ดิจอนี้ก็เลยก็
จอดนี้ก็ได้ครับ
เออนี่
ถึงแล้วนะครับตลาดพรเพชร
เขาเห็ดใหม่
เขาเห็นไหม
บ่ได้มาโดนแล้วเขาเห็ด
บ่ได้มาดน
มันสิเสียงกันกับอันนั้นเนาะ
ไปพี่น้อง ปฏิบัติการตามล่าหาปลาคังให้ญาญ่า ไปกันเด้อ
ก็ตกผัก
มาค่ะละจ้าแสงตะเวนจ้า
อาจารย์ยังก็เล่นจ้า
ตลาดอีหยังเกาะตลาดพรเพชร
ตลาดพรเพชรนะคะ มาดูว่ามีหัวปลาคังไหม
มันจะอยู่ฝั่งนู้นนะพิง ฝั่งข้างๆฝั่งนู้น
นี่หอดใครเนี่ย
อืม
ไข่อะไรนะไข่เวียด
ผิงไข่มดแดงก็มีนะพิง
ใส่เนาะหัวปลาคัง
แมงแคงก็มีนะ
แมงแคงเธอก็เจอ
50 บาท
ผักหวานก็มีนะจ้าผิง
ผัก
มันไก่เธอพด บางบางก็มีนะบ่
เราต้องเดินเข้าไปในหรือเปล่า
เหรอ
เลี้ยวนี่แหละค่ะ
มา
อุ้ยนั่นข้างนอกมีไหม
ไปทางไหน เดี๋ยว โอ้ยมีหอยอย่างด้วยหอยเรือ
หอยหอม
นี่หอยอะไรอ่ะ
หอยหอม
ตอนนี้เราก็ยังไม่เจอหัวปลาคังเลยนะคะ
ปลาคังไม่มีปลาขอแทนได้ไหม
มันต้องอยู่โซนแถวที่มันขายปลานั่นแหละ
อืม
พิง ปลาคังไม่มีปลาขอแทนได้ไหม
ปลาขอเคยกินแล้ว มันต้องอยู่โซนนี้นะ เดี๋ยวหอดไก่เดี๋ยวไก่หอดค่อยเลย
นี่ไงอันนี้ก็มีเฮ้ยนี่ไงนี่ไง
ว่าอันนั้นเป็นนี่ไงนี่หรือเปล่า
อันนี้หรือเปล่า
มีไหม
ลองถามดูสิ
แม่นบ่
เอาปลาอย่างคะ
แม่นี่หัวปลาอย่างไร
หัวปลาข้างจ้ะ
หัวปลาข้างเนาะขายยังไงเนาะ
เจอแล้ว
ปลาข้างโลละ100จ้ะ
ตัวอร่อย เอาปะ
เอา
เอาไปฝากเขาที่ละพิง
เอาหัวนั่นเหรอแม่
เอากับหัวจ้ะ
จักหัวดีวะ
หัวหนึ่งก่อนค่ะ
100จ้ะ คนนี้เอาไปแข่งเด้อ
ปลาเนี่ยอื่นมันก็เพิ่นกินเป็นอยู่เพิ่นกินเป็นแต่หัวบ่วะ แม่กินเป็นแต่หัวบ่เนื้อกินเป็นอยู่บ่แม่
พิงอะ
ฮะ
หัวมันจะแสบ
แม่คือสั่งแต่หัวแม่คือบ่สั่งเนื้อโตมานำ
เอาปลาไหนคะ เอาปลาไหนคะ
ได้ไปแล้วค่ะหัวปลาคัง
เอ้าว่าไหนอีหลีบอก
เอากับเพื่อนสั่งแต่หัว
มันต้อง
แม่เพี้ยนเจ้าสิได้กินน้ำหัวปลา
อยู่
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งว่าได้ยังอีกเพราะ
โอ้มันเหมือนปลาสวาย
อุ้ยไข่ไข่ อุ้ยไข่มันก็มีนะผิงเธอคันเธอไปต้มยำบ่ไข่มันนำบ่ไปจะแซ่บอยู่
พิงเขาก็เอาแบบไข่มาเหี่ยงเลยสินะ
บอกไปต้มยำใส่หัวมันเนาะ
เออ
เออมันเหมือนมันมีแต่หัวไงฉันว่านะ
มันมีร้านเดียวเหรอ
น่าจะร้านเดียว
เออได้
กลับไปขันเฮา
กลับไปเหมือนเดิม นี่เป็นปลานิล เหลือไข่มัน
เอาสักคืนโน่น เอาอันนี้ก่อน130ก็สิประมาณ
มันก็สิหลายโตอยู่เด้
113 เอาคืนโน่น
เออ
เออเพราะมันมีหนึ่งครั้งเนาะ น่าจะวันนี้มันมีหนึ่งหรอ
มัน
ของเธอบ่มีเด้
มันก็มีอยู่
อร่อยปลาคัง ปลาสวายหรือเปล่า
แต่ว่าเนี่ย เอาบ่ ใช้ได้ถึงอะไร ปฏิบัติการตามหาหัวปลาคังได้แล้วนะคะ เอาผักกี่บ่แม่หรือว่ามีอยู่
มีอยู่มีอยู่
ไป ซื้ออย่างต่อแล้วครับเสกลืมกด <laughs> เดี๋ยวสักอันได้เลยค่ะ
ได้เห็ดนะคะ
ได้เห็ดกับผักหวานนะคะ
เข้าป่าเข้าป่า
อันนี้ ปฏิบัติการด้านล่างหัวปลาคังได้แล้ว
ไป
ถึกๆพี่น้อง อยากอย่างเนาะนี่เนาะ ของหลายเลยพี่น้องขนมมีเบิด ไข่มดแดงก็มี ใส่กรอกก็มีใส่หมู ปลา น้องงัวสาวพี่น้อง เนะ ของแท้เลย หมูปลา ลองมึง ไข่สา ซื้อหนังไปจีบ้าง
เอามา
เอาเครื่องนอกมาเลย
ถึงรู้เนาะ ตัดหลายๆอย่างลงให้
170 บ่ได้บ่
แมงดา
กำไรบ่หลาย ยกตัดแบบบ่มีแบบบ่มีน้ำเลยครับเนี่ย
แมงดาไหมคะ
ตลาดของอะไร
แมงดาไหม
ได้ไปแล้ว
แมงดาค่ะ
190เลยบ่193 บาทน้ำ190
หอยอันนี้เจ้าที่เห็นเขาเจ้ากินกัน หอยเดือย่านซัก บ่
เดี๋ยวไม่ได้
ผมมันมันครับน้ำนี่มันสิมัน
บ่
ไม่ได้
ถ้าเป็นย่ามฝนแล้วกินบ่ได้จะขมแห้ง
มันเป็นหอยอันมันเป็นหอยแบบว่าอยู่ในหน้าเฮาบ่จ้าโอ้หอยปลา
หอยปลา หอยปลาครับ มันจะมันย่ามนี่กินมันจะมัน
ไข่มดแดงก็มีนะของสูงเธอกินไหมของสูงเล่นของสูงของสูง
เขาจะไปได้บ่ อะไรนะ ของสูง ไข่มดแดง กองบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ไป
น้ำเข้มนี่แซ่บเด้อมัดละ100นะครับ
หนังเข้มว่ะโอ้ ได้แล้ว ปฏิบัติ ตามหา
รู้จักแมงแคงไหมคะ
อะไรนะ ไม่แข้งเหรอ
เขาก็มีนะ
เราว่านะ หนูที่เขาเอามาขายมันไม่เหมาะแต่การกินนะมันเหมาะแต่การเลี้ยงมากกว่ามันตัวเล็กน่ารักดี
แล้ว
คุณนึกว่าเคยมา
สีฮอนแล้ว
คืออยู่ละสิ
คืออยู่ปะคะ
โมเมนต์หอดหรอบ่
เห็นมองมันคนละสีแล้วเนี่ยนี่เหมือนมันยังกึ่งเล่นอยู่เนาะข้างๆมันเป็นฝาแดงๆนะ
เออเห็นปะ นี่ไง
เป็นน้ำหนาจอหรือเปล่า
อุ้ยบรรยากาศแบบดี
ใกล้แล้ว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 
พี่น้องคอยภาคอ่อนลอยน้ำขามผมแบบพี่โตโน่
กูบ่ไปนั่งนะ
เอา
<laughs> นั่นไงเห็นแล้วสะพานไทยลาว
อ๋อนั่นเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหมโอ้ในกล้อง
อุ้ยอากาศดีมากเหมือนมีหมอกนิดๆเนาะ
หรือว่าเขาเผาอะไรหรือเปล่า เราอยู่ในรถเราไม่รู้นะสี
เผาอ้อย
หรือว่ากระจกรถแต่มันมัว
ไม่มัวนี่ไงแล้วก็ปิดแอร์แล้วก็รับบรรยากาศธรรมชาติ
จ้า
โอ้ยเขาเผาอยู่ดีสิมันมาเป็นหมอก ดมกลิ่น
เออผู้มโนรมมันนะ
บอที่ว่า บอกเธอไปนั่น
หาดหาดอันนั้นเป็นหาด
หาด
หาด
มโนรม
กับแกงกับเบา
เออเห็นนะพี่น้องฟังแล้วไฟแม่แม่ทั้งหมดเป็นฟัง
เห็นว่าไฟแม่ทั้งหมดนะโอ้ยในสะพาน
เข้าวางเสียงสวัสดีพี่น้องบางไปเขาใช้ฟังเล่า
นะ สั่งฟังได้ไหมระวังเสียนะ
เออ
เอ็มซีมาดังหวาน
พี่ น้อง สวัสดีพี่น้องสองฝั่งโขง
เออขามไปคุณบ้องนะ
ไปไหนมากมาไหน
มากเลย
เรื่องหนึ่งเนี่ย
เออ ก็ลืมแบบปั๊มมาก่อนเดียว
ฉันเหี่ยวมันจะพูด
โอ้ไปของน้ำกันบ่
เอาเกิดเธอบนเหลียวจะกันยัง
สะพานมิตรภาพไทยลาวพี่น้อง
ไม่ต้องไปทายนะ
มันสิมีอันหมองกดอันคูณ1คูณ2เห็นบ่นะแล้วกดให้มันเป็น 0.5 เห็นบ่ สิมานี่บ่
เออ
ว้ายคือกัน
ไม่เคยมาจะเถื่อ
คือกัน
มาแล้วมาแล้วอุ้ยเดี๋ยวพี่น้อง
เห็นบ่
เอาบอกต้องยังล่างเหรอพี่น้อง
พี่น้อง
เหมือนไม่รู้แบบไหนนะพี่น้อง
บัวไหลบาบัวไหลเนาะ
เออมามามา บ่ต้องว่าสาวพ่อ
สาวพร FC สาวพร
เอา
เออ
สาวพรก็อยู่สวรรณเขตเด้
บ่
เออ
อันนี้ว่าสวรรณเขตแม่นบ่
แม่นอยู่บ่ฉันก็ว่าแม่นอยู่เด้
ถ้าไปพูดยังเวียงจันทร์ทางเวียงจันทร์หลวงพระบางถ้าไปทางใต้เนี่ยเป็นช่องเมฆ
อัน
อย่างนี้วะ
เอียงก็
จำปาสัก
อ่า โอ้ย
นี่หม่องจอดรถกันแล้ว เขาเจ้าจอดกันอยู่ใส่ละเฮ้ย
บรรยากาศดี
มาแล้วพี่น้องกับว่าที่แล้ว
มาแล้วพี่น้อง
ฮอตแล้วพี่น้อง
คนไทยก็เว่าได้แม่นอย่าง
ฮอตแล้วฮอตแล้ว
เจริญนะจ๊ะ
เจริญอ๋อนึกว่าแถวนี้เจริญอ๋อร้านเจริญ
ร้านเจริญ
ร้านเจริญ
โอ้ย
มันต้องจอดรถข้างทางสิบ่
มาแต่ แมน
หาหม่องจอดก็ได้ค่ะ
มองจอดบนนอกบ้าน
ถ้าต้องจอดน้ำลานเขาหรือเปล่า จอดได้ไหมทางเขาเขาบอก
น่าจะทางเข้านะ
แต่มันก็จะไกลเติบอยู่ได้ถ้าเขาจอดผิด
แต่ว่าก็ ถอย
แต่มันก็มีหม่องจอด
มาได้อยู่
ฝั่งนู้นเป็นประเทศลาว อันนี้ตลาด เพิ่งมาครั้งแรก นี่คือสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะ อันนี้คือตลาด ฝั่งนู้นเป็นประเทศลาวค่ะ พี่น้อง อากาศดีมาก สะพานมิตรภาพไทยลาวพี่น้อง แล้วก็ บรรยากาศให้มือแรงสวยมากเพิ่งมาครั้งแรกครับเพื่อแรกที่มาเพื่อน คนกับว่าใครวุ่นวาย
โอกาสหาโอกาสได้ย่าง
ก็ได้เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสก็สิมาอีก อันนี้ มาเอาบรรยากาศกลับประมาณสักตีหนึ่งตีสองประมาณนี้นะนานๆได้ออกมาที ปลาคังหัวปลาคังก็ได้แล้วนะหัวปลาคังได้แล้วสบายใจแล้ว
เหลือ น้ำจิ้มเอาน้ำจิ้มไม่เท่าไหร่
น้ำจิ้มสุภบันหาไม่เจอ เดี๋ยวสั่งในลาซาด้า ไปเดี๋ยวพาไปดู
เอา <laughs> กันย่างนี่นะ
หมูกระทะสองแถมหนึ่งนะคะปลาเผาส้มตำยำก็มีค่ะ
เดี๋ยวขอเดินสักรอบ
ยูทูบเบอร์คน
จริงใจ ไกลซอยในทง แขกมาใช่ไหม
แล้วธรรมดาแล้วมันมีไก่น้ำ
คือเราจะเดินไปหอดปุ่น
เขาสิย่างขามเล่าวเลยแมันบ่ <laughs> เขาสิย่างขามเล่าว
งานขามไม่ได้แต่ว่ากลับมาบ่แน่ใจเลยมาก
แต่ร้านนี้ถูกใจเพราะอะไรนะหมอลำ ร้านนู้นสติงไม่ผ่าน ร้านนี้ต้องไม่ง่ายไม่สิมากนะร้านนี้เปิดในห้างไม่สิมากนะ พี่น้องคอยสิถือเคล็ดแบบนี้ได้ว่าร้านใดเปิดแม่ห้างจังสินั่งเดี๋ยวย่างก่อน
ข่อยสิไปซิบเขาเจ้าไว้ดอกไปซุบซิบเขาเจ้าไว้ดอก อู้บรรยากาศดีพี่น้อง
ขอเดินสักรอบนึง
ยำส้มตำมีนะพี่นะ ห้องน้ำมีบริการฟรีค่ะพี่ยำอร่อยทุกเมนูเลย
ต้องเปิดแม่ห้าง หาหมองร้านนี่เปิดแม่ห้าง บ่เปิดแม่ ถอยหลังวันนี้มึงล่ม
เออ
เออ
คิดว่าแน่นอนล่ะ
เออนี่แหละ แม่ บรรยากาศแบบ สวยงามตามตาเรือ หาดเป็นเรา
ลูกค้าหาที่นั่งอยู่หรือเปล่าครับร้านเนี้ยห้องน้ำเข้าฟรียำมีเครื่องดื่มพร้อมจ้าถ้าไม่อร่อยสาดลงน้ำโขงหรือขึ้นบาทหนึ่งผมไม่คิดเงินเลย
จะขอเดินอีกสักรอบเดี๋ยวกลับมาครับ
ได้ครับเดี๋ยวพิสูจน์ได้นะพี่เนาะ
ได้ครับ
โอเคครับดูจากลูกค้าได้เลย อันนี้น่ารักผมเลยเนาะโอเคครับขอโทษทีครับ200นะพี่นะติดท่าผมหรือเปล่า
อ๋อ
ยังไงกลับมานั่งจ้า
จ้ะ ได้
ร้านนี้ถ้าไม่อร่อยสาดลงน้ำโขงหรือขึ้นบาท
ได้เลย
ลงรอย <laughs> ลงรอยน้ำโขงเลย
กระทะลงไปหมดกระทะเลยวะ
หักคะแนนอย่างหนึ่งนะเปิดสตริง ถ้าไม่ห้างจะนั่งเลยเมื่อกี้
กลับไปบอก
เขาสินั่งนานได้เขาต้องไปซิมเขาจะไว้เด้
เออ
อุ้ยเขาไก่ไก่สีฮอด
ใกล้แล้วใกล้สิแล้ว ใกล้สิฮอดอัน ทางตันแล้ว นึกว่าเป็นเมืองเสีย บรรยากาศดีเนาะ
บรรยากาศแบบดีเลย
ไม่ใช่ยังไม่
มาพี่น้องบรรยากาศ ริมโขงนะพี่น้องครั้งแรกที่มานะจ๊ะแบบ สวยงามนะครับ กับกินหมูกระทะริมโขงริมคลองนะคะริมโขงริมโขงอันนี้เป็นตังประเทศลาว เหมือนเท่ากับมากินเป็นหมูกระทะเป็นชุดแบบบุฟเฟ่ผักบุฟเฟ่ เส้นบะ แม่นบะ
เส้นก็ผัก <laughs> บุฟเฟ่ต์
เออเส้นกับผัก มาพี่น้องกินน้ำกันจ้ะเลิศ บรรยากาศดีดี มารางวัลที่หนึ่งก็มี <laughs>
แล้วก็น้องพิงซื้อหวยอะไรคะ ไว้
บรรยากาศดีโอ้ยเด็ก สมควรไปได้ทุกที่
เอาก็ยังมาแอดมิน เลขากับแอดมินเลย